อ้า หน้าแตกเลยเมื่อกี้ <laughs> กระโดดไปลงน้ำเฉยเลย โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ย จะตายแล้ว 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 เออ สู้ยากชิบเป่งเลย อ้าย ตายอีกรอบหนึ่ง โอเค อ่ะ อ๋อสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ผม Fahad Gamer.TV และวันนี้นะครับผมเราก็ เอ่อ จะไปตามหา Stronghold แล้วก็ฆ่ามังกรให้จบนะครับ ผมจะรีบแบบว่ารีบเคลียร์โปรเจกต์นี้ให้จบนั่นเองเนาะ เออ เดี๋ยวทุกคนบอกว่า เฮ้ย พี่ออกมาจาก Nether พี่ไปไหนมา ก็นี่ไง ไปตามหาพวกนี้มาแล้วก็ได้วัว Wither มาหนึ่งอันด้วย เออ อยากจะบอกอะไรให้นะ หลังจากที่ผม stream เมื่อวันก่อนนั่นเองเนาะ แล้วก็ไปหา Nether ละอ่า Ancient Debris เนาะ ก็ผมก็ได้ไปหาเพิ่มมาเนาะ ก็เจอแค่แปดอัน ขุด เอ่อ ไม่ได้ขุดเนาะ ผมได้ไปทำฟาร์ม creeper แล้วก็ได้เอาระเบิดไประเบิดนั่นเองเนาะ ซึ่งระเบิดไม่กี่นาทีนะครับผมก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ที เอ็น ที หมดนะครับ <laughs> ที เอ็น ที หมด เออ แล้วก็ได้มาแค่แปดอันก็ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็นี่ไปดีเอ้ย ไป ดี เอ็น ไอ้ไรเล่า ไป Nether มา ดี เจอเพชรเจ็ดเม็ดด้วย ที่จริงเพชรเราไม่ต้องค่อยต้องการเนาะ แล้วก็ได้วัว Wither มากระดูกโคตรเยอะเลยดูดิ ค่า Wither เยอะไหมคิดดู นี่ นี่คือบล็อกฐาน <laughs> ได้เยอะมาก โอเค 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 ขอเก็บก่อน ขอเก็บไว้ในนี้ก่อนละกัน เอ่อ เท่งเบส โอเค เอามา เอามา อ่า พวกดาบ พวกอะไรพวกนี้เก็บไว้ก่อนเนาะ วันนี้เราจะไปฆ่ามังกรกันนั่นเองเนาะ ซึ่ง ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ <laughs> โอเค ชุดเกราะถามว่าดีแล้วหรือเปล่า ยังเลย ชุดเกราะแบบยังกากแมวอยู่เลยอ่ะ ยังชุดเกราะยังไม่ดีมากอ่ะ หรือว่าเราจะคราฟชุดเกราะใหม่เหรอ เอาไหม เอาไหม แล้วก็มาตีบวกกัน อืม ไม่จะเป็นล่ะ เออ โอเค ประมาณนี้ก็ได้ไป เดี๋ยวผมขอคราฟอะไรให้เสร็จ แล้วก็ขอเก็บอุปกรณ์ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวขอ enchant พวกธนูก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวธนูมันอยู่ในนี้เนาะ อืม เดี๋ยวแป๊บนึง ดูดิมีธนูดีๆหรือเปล่า อ่า power อันนี้ power อะไรอ่ะ power หนึ่ง หนึ่งกับหนึ่งได้เป็นสองโอเค power หนึ่งกับ power หนึ่งได้เป็น power สอง power สองกับ power สองได้เป็น power สามโอเค หรือว่าเราจะ enchant ธนูใหม่ เออ น่าสนใจแฮะ แป๊บหนึ่ง ขอ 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 โอเค ขอเสี่ยงดู เวลก็เยอะใช่ไหมเออ ตั้งสี่สิบสองเวลอะ ไปนั่งฟาร์ม เอ่อ ไอ้เจ้า Blaze มา ได้มาแค่นั้นแหละ <laughs> drop ยากเหมือนกันนะ Blaze อะ ยิ่ง Ender Pearl นะ drop โคตรยาก ยากกว่า Blaze อีก เอาดิ ไฟเหรอ อืม ลองดู แย่ กากแมว เดี๋ยวขอละเลงเลเวลออกหน่อย จริงๆ นี่ดู อู้ power V อ้าว อันนี้ไม่พอ อ่า เนี่ย ได้ยินเสียงแล้ว เมื่อกี้เสียงบั๊กไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะ ถ้าไม่เข้าก็เดี๋ยวไว้เป็น อ่า ไว้ไปนั่นใหม่ โอ้โห ได้ power V มา ไม่ผ่านนะ เอาอีก อยากได้ธนูเจ๋งๆอ่ะ อันนี้ power V เอาออกไป ปุ๊บปุ๊บแหะกากแมวทั้งนั้น โอเค ช่างมันเถอะ เอา power V Unbreaking มารวมกัน เดี๋ยวเดี๋ยวลองสลับกันดูดิ เออ ถูกกว่าตั้งเยอะ แล้วก็เอาไฟแหละแพงเกิน โอเค ธนูกากแมว โอเค เดี๋ยวขอเวลาตามหา Nether เอ้ย เออเขาเรียกไงนะ ดี เอ็น เออ แบบหนึ่งอ่าเราไม่มี Infinity เราต้องการธนูเพิ่ม โอเค เดี๋ยวผมขอทำเตรียมตัวอะไรเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ มา พร้อมละ เทสเสียงแป๊บ โอเค ผ่านมาประมาณห้าร้อยบล็อกกว่าแล้ว โยนดู โอเค มันไป มันไปฝั่งนี้เนาะ เราก็ไปต่อ โอเค มันเฉียงไปฝั่งนี้ใช่ไหม เราก็ต้องเฉียงไปฝั่งนี้ต่อ ผมไม่มั่นใจว่ามันไปตรงไหนนั่นเองเนาะ ระยะทางมันจะไกลเป็น ตอนนี้มาพันสี่แล้ว ไม่แน่ใจว่ามันจะไกลหรือเปล่า เมื่อกี้มันมุ่งมาทางนี้เนาะ ที่จริงเรามีเทคนิควิธีการหาง่ายกว่านี้อีกแต่ต้องใช้วิชาคณิตในการคำนวณเนาะ ซึ่งไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว โอเค คืนนี้เราก็นอนตรงนี้เลย แล้วก็ออกเดินทางต่อนะครับ เฮ้ย เจอหมู่บ้าน villager ว่ะ ฮัลโหล เดี๋ยวนะ เจอหมู่บ้าน villager เฉยเลย What โอเค โดดลงในบ่อ ตูม เฮ้ย วิลเลจ เอ้ย iron golem หืม ลองปาดูดิ อีกรอบหนึ่ง อ้าว มันกลับหลัง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ what <laughs> อะไรเนี่ย ว้าว ทางเดิน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันตก มันตกมุมนี้ใช่ไหม เนี่ย มันตกมุมนี้ ก็แสดงว่ามันมุดลงด้านล่าง ใช่ นี่ไง มันมุดลงด้านล่างจริงด้วย มันมุดมาที่บล็อกนี้ ก็แสดงว่า ตรงบล็อกนี้ นี่ไง เห็นไหม เอาละ ผมไม่เอา shovel มา อ่า ไม่เป็นไร ช่างมัน มันมุดมาบล็อกนี้ใช่ไหม เราก็ขุดดิ่งไปเลย หวังว่าจะเจอนะ ถ้าคำนวณถูกต้องนะ อ้าว นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้วจ้า โอเค ปึ๊บ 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 เปิดประตู แอบมองดู ท่าแดน อ้าว ไม่เจอ เอาเฮ้ย เดี๋ยว แป๊บนึง <laughs> เขาเรียกว่ารีบ รีบ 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 โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ผมขอปักไฟก่อน หลังจากนั้นผมขอวางเตียง แล้วก็ save ไว้นะ แล้วผมตายผมจะได้มาเกิดตรงนี้ เฮ้ย มันเจอง่ายไปนะ โอเค โอเค เราไปข้ามบอลกันเลยดีกว่า ไม่ต้องรอ ไม่ต้องแบบว่ารออยู่เนาะ รีบไปเลยดีกว่า หวังว่า ดี เอ็น จะไม่บั๊กนะ หวังว่า ดี เอ็น จะไม่บั๊กนะ <laughs> ว้าว เปิดแล้ว ถอดดอน โอเค อุปกรณ์พร้อม เอ่อ Ender Pearl พร้อม ท็อตพร้อม ของกินพร้อม ผมเอาเบ็ดร้อนมาทำไมเนี่ย อ้า มัวอีกแล้ว อ่า เดี๋ยวผมขอทำโต๊ะคราฟไว้ตรงนี้ดีกว่า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> เวลาจะไปแล้วต้องลนตลอดเลย เราเป็นอะไรเนี่ย เอ่อ ครับ กล่องมา ครับ กล่องมา เจ็บ เราจะฝากบางส่วนไว้ สาม สอง หวังว่าจะไม่บักนะ หนึ่ง ไป ดีเอ็น มาแล้ว ไป ไปเดี๋ยวพอเลย ปึ๊บ ก้มไว้ ก้มไว้นะครับผม ก้มไว้ โอเค หลังจากนั้นให้เราขึ้นไป อ๋อ เขาเรียกไง จัดการเลย รีบมากรีบมากเราต้องรีบจบ เราต้องรีบจบเกม เราต้องรีบจบเกมนะครับผม เอ้ยถึงยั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 งไม่ถึง โอ้ย อุ้ยไม่ตายโอเค โอเคไม่ตายอู้อู้ผมผมใจเย็นๆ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  ใจเย็นๆเดี๋ยวตาย ใจเย็นๆเดี๋ยวตาย โอ้ผมไม่ค่อยได้สู้กับมังกรบ่อยอะเวลาเล่นอะส่วนใหญ่มาสู้กับเพื่อนไงไม่ค่อยได้สู้คนเดียว คนทุกคนว่าผม จะสู้ได้หรือเปล่า โอ้ยเกมค้างเว้ยทุกคน ตอนนี้ อืมโอเคเรียบร้อย โอเคระเบิดแล้ว โอ้ย โอเค ตาย แต่ไม่ตายเว้ย อยากผมจะตายแล้วทุกคน โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเออ สู้ยากชิบเป่งเลย ตายอีกรอบหนึ่งโอเค เจ้า pickaxe โอเคมาแล้วเก็บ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  เก็บทุกอย่างเก็บทุกอย่าง โอ้ย โอเค โอ้ย พังดิเฮ้ย พังดิเฮ้ยเออพังดิเฮ้ย ไปไปไปอย่ามาอย่ามา ไอ้มังกรไอ้มังกรบ้าเอ้ยโอ้ยเหลืออันเดียวแล้ว เหลือเสานี้เสาสุดท้ายแล้ว โอ้บล็อกหินจะหมดแล้วอะไรเนี่ย เอ้า เอ้าคนละเสานี่ โอ้ my god จะยิงโยนโดนไหมวะ โอ้ยไม่ตายกับบุญแล้ว ไม่ตายกับบุญแล้วไม่ตายกับบุญแล้ว อันนี้อันนี้ โอ้ยตัวเกมอย่าพักมา อันสุดท้าย ตูม มาดิ มาไอ้มังกร แกไม่เหลือชีวิตแล้ว อุ้ยโอ้โหเกือบตาย อ่าเผื่อไปมองไม่เอ้ย ฮึบ หลบเออหลบหลบ โอ้ยเสียงดังมาก โอเคฆ่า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 มัน ฆ่ามัน อ๋ออย่าเพิ่งไปดิโอ้ยเสียงดังมากเลย โอเค โอ้ย Enderman อย่าค้างเขาบอกว่าอย่าค้างอย่าค้าง หนามันไปได้อีกแล้ว ปากไป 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 ปากไปปากไปจะฆ่าแล้วโอ้โหอีกนิดเดียว ไม่ โอเค อีกนัดสวยๆ อีกหนึ่งนัดสวยๆ โอ้มันไปฮิวเลือดอีกอ่ะ ขี้โกงว่ะ โอเคมันมาแล้ว อีกสอดสองช็อตตายอีกสอดสองช็อตตาย ฆ่าเดี๋ยวเออตายสักทีโอ้ย ฆ่ายากฆ่าเย็นเหลือเกิน เออตายสักที โอเค มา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 เวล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 ขอเวลคืนขอเวลคืน โอ้ยอย่ามาอย่ามา มามา มา มา โอเคตายไปเถอะ โอเคฆ่ามังกรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็มีกูเยอะหน่อยนะขอโทษ <laughs> คือตัวเกมมันทั้งค้างแล้วก็แบบ ไม่รู้ว่าคือผมโอ้โหดูมันกระตุกมากเลยอะ ที่ผมไม่ได้ถ่ายใน Nether ให้แล้วก็อะไรเนาะก็ขออภัยด้วยเพราะมันค้างจริงๆถ้ามันไม่ค้างผมได้ถ่ายเนาะแต่นี้มันค้างจริงๆเนาะก็ เอ้ยเดี๋ยวมาโอเคฆ่ามังกรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวใน stream เราจะมาหาปีกกันนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไว้ไปหาปีกใน stream ดีกว่าเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผม episode นี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมฆ่ามังกรสำเร็จแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย เออ